โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ นะครับเป็นวันที่ EZA Omega Shenron สีแดงตัวเก่าเนี่ยมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ EZA กับกาชา EZA เรียบร้อยนะ ตามปกติของพวกตัวละคร EZA แหละ นะก็ ซึ่งผมจะมาเล่นด่าน EZA ของมันกันว่ามันใช้เงื่อนไขในการผ่านอะไรบ้าง หรือว่าใช้ทีมยังไงในการผ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปรีวิวค่อยตามมานะ แต่ว่าไล่ไล่ไล่เลี่ยกันแหละคลิปรีวิวกับคลิปผ่านด่าน EZA เนี่ยนะครับ ก็รอชมได้เลยนะครับตอนนี้ผมเล่นมา สามสิบ ด่านแล้วนะ เหลือแค่ด่านสุดท้ายก็คือด่านที่ สามสิบ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเล่นมา ยี่สิบเก้า ด่าน เออ เหลือด่านสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ครบเหรียญ เหรียญลุง เหรียญเปลี่ยนร่างครบแล้วนะครับ ก็นะครับไม่มีอะไรมากนะด่านนี้นะครับ ตัวที่ชนะทางในด่านนี้จะเป็นตัวละครประเภท คาเมฮาเมฮานะครับ เป็นประเภทที่ผู้นำของโกฮังนะ โกฮัง อ่า แอล อาร์ โกฮัง นะครับ แอล อาร์ โกฮังสีฟ้าแหละ ไอตัวโกฮังเฟสอ่ะ เออ นั่นแหละ นะครับ เป็นผู้นำของคาเมฮาเมฮานะครับ จริงๆเนี่ย เราสามารถพลิกแพลงได้ก็คือสามารถเอาโกคู สี่ แอล อาร์ มานำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวละครของโกคู สี่ แอล อาร์ เนี่ยมันเป็นประเภทคาเมฮาเมฮาด้วย แล้วก็มันเป็นผู้นำของโกคูแฟมิลี่นะครับ แล้วตัวละครประเภทคาเมฮาเมฮาเนี่ย มันอยู่ในประเภทของโกคูแฟมิลี่เยอะไง ก็เลยแบบ เอามาพลิกแพลงกันได้นะครับ เอามารวมกันได้ แล้วคือมันบวก เอ ที เค มากกว่าประเภทของ โกฮังอีกใช่ไหม หรือว่าโกฮังบวกเยอะกว่าวะ ผมดูก่อนนะ โกฮังมันบวกพลังโจมตีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ไม่ร้อยห้าสิบก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะประมาณร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เท่ากัน จริงๆใครจะเอาโกฮังมานำก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าผมเน้นไปทางโกคู แอล อาร์ ดีกว่านะครับ โกคู สี่ แอล อาร์ นะ เพราะว่า damage มันก็แรงอยู่นะ ไม่ใช่ว่า damage มันน้อยนะครับ ไอ้โกคู สี่ แอล อาร์ เนี่ย ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าตัวเพื่อนผมไม่ ไม่ได้ปลดทางมันเยอะเท่าไหร่ก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ส่วนทีมที่ผมใช้ในการผ่านนะครับ ที่แบกมาถึงด่านที่ สามสิบ ก็คือทีมนี้เลยนะ แบบสบายมาก ตีแป๊บแม่งแตกเลย ตีแป๊บคือแบบตายเลยอะ <laughs> นะ ตีแป๊บๆนี่คือเลือดโอเมก้าเชลอนแม่งหายไปเลยนะครับ ก็จะมี โกคูบูไคโอเคนนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้ EZA มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็เป็นตัว damage หลักของเรานะครับ damage แรงมาก สองล้านบวกนะครับ แล้วก็โกคูก็ตัวนี้ยังมาลิงก์กับโกคูไคโอเคนบู เพราะว่ามันอยู่ในร่างก้อนเหมือนกัน ส่วนโกฮังตัวนี้ก็เป็นประเภทคาเมฮาเมฮานะครับ ผมจะเน้นไปทาง ประเภทซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ลิงก์ มันจะได้โบนัสของด่านด้วยนะครับ ไม่งั้นจะตีเบา ก็ใส่ตัวละครสีฟ้าประเภทคาเมฮาเมฮาไปแหละ เออ ใส่ไปมันครบไปก็พอ นะ ก็มีโกฮัง อ่า ไซยะสอง ตัว sup นะครับ อันนี้ sup ให้ตัวละครประเภทสีฟ้ากับสีแดง คีบวกสอง เอ ที เค Defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ support เอ ที เค ให้ทีมได้นะครับ ก็จะทำให้ทีมสีฟ้าเราตีแรง ตีโอเมก้าเชลอนแรงขึ้นนะครับ โอเค มาลุยกัน ด่าน สามสิบ ไม่น่ายากเย็นแล้วมากแหละ ผมว่าง่ายๆนะ จัดไป เปิดมา rotation แบบนี้ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็มันก็มีความดีของมันอยู่แหละ แต่เรื่องคีนี่คือไม่ได้เลยว่ะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะ ชึบ มา ด่านนี้มันง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าตัวละครโบนัสแม่งโหดโหดทั้งนั้นเลยนะ ไอตัวละครประเภทคาเมฮาเมฮ่าเนี่ย และเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ อย่างเช่นอะไรอ่ะ โกคูสี่อย่างเงี้ย เออ แอล อาร์ อย่างเงี้ย แม่งตีแรงมาก แอล อาร์ โกฮังระยะสอง สีฟ้า ก็ตีแรงมากเช่นกันนะ ตัวสีฟ้าแบบประเภทคาเมฮาเมฮ่ามันมีเยอะไง แล้วแต่ละตัวแม่งโหดทั้งนั้น ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าตัวละครมันคุณน่าจะมีกันแหละนะ ตัวละครมันหาง่าย ถ้าใครเล่นมานานแล้วนะ น่าจะเจอกัน น่าจะได้มีหลายกันหลายตัวแหละผมว่า โอเค โกคูสี่ก็ เมเทโอสแมนนะครับ คิติคอน นี่คือ นี่แค่ rotation เดียวเนี่ย ครึ่งหลอดไปแล้ว โอเคมา ผมอาจจะฆ่าเขาได้ใน rotation นี้นะครับ ถ้าโกคูบูเคลเคนติดเบิ้ลสักสักรอบหนึ่งนะบอกเลยว่าตายแน่ๆ เพราะว่าเรามีโกฮังมา support ด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์กับคูก็อตตัวนี้สองตัวนี้ เอามาเล่นด้วยกันเข้ากันได้ดีมากนะครับ มา เรามี support บวก เอ็น เค Defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนไม่ตายเท่าไหร่ ห้าหมื่นแปด นะ ไม่เท่าไหร่ ไปสองแสนหก เอ้ย สองล้านหก พูดผิด ตูม เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล โอ้โหดูดิ โคตรแรง เป็นตัว damage หลักที่แบบสุดยอดมากนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ได้มาใช้สักทีนะ เพราะว่าปกติมันมันจะไม่ค่อยได้มีงานให้เขาใช้ ถ้าหลังจากตอนที่ยังไม่ได้ อี ซี เอ นะ เออ คือตอนที่ยังไม่ได้ อี ซี เอ นี่คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยเอามาเป็นตัวสะสมเฉยๆแต่พอ อี ซี เอ ปุ๊บแม่งแบบ โอ้โห เป็นตัวเลือกแบบ ตัวเลือกหลักๆเลยนะ ที่เราจะมาลงเล่นในทีมแบบพวกทีมอย่างนี้นะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมของ ไม่ใช่ทีมดิสำหรับด่านนี้นะ ดันโอเมก้าเชลอนนะครับ อี ซี เอ นะครับ ก็ครบสามสิบด่านเรียบร้อยนะ ก็สามารถฟาร์มเงินได้นะ ด่านมันก็ไม่ได้ยากหรอกผมว่า ฟาร์มเงินได้รัวๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ อี ซี เอ แม่งมาเยอะจัดๆ เงินผมไม่พอเนี่ยจริงๆ เงินผมไม่ยี่สิบสองล้านเอง เฮ้ย ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบล้าน เออ ยี่สิบสองล้าน ถูกแล้วป่าวะ เออ นั่นแหละนะครับ เพราะว่า อี ซี เอ ตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินประมาณ สามสิบ ล้านนะครับ ในการ อ่า เปลี่ยนร่างนะ ซึ่งแม่งเยอะมาก คือตอนแรกผมมีเงินประมาณ สี่ร้อย ล้านได้อะ แล้วคือแบบแม่งหายหมดเลย เพราะว่า อี ซี เอ แม่งมาเยอะจัดช่วงนี้ เงินไม่พอใช้มาก <laughs> นะครับ ก็เลยต้องนั่นแหละนะ แนะนำว่าถ้าใครฟาร์มเงินได้นะ มีทีมดีๆอย่างนี้ ก็มีเวลาว่างหน่อยก็มาเก็บตังค์ได้นะครับ ด่านละล้านห้าแสนนะครับ ก็โอเคแหละ เล่นเรื่อยๆ เพลินๆนะ หาอะไรทำไปด้วยนะ ผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะ สบายๆ เก็บเงินไปนะ อันนี้ก็มาเล่นให้ดูว่ามันก็ยังพอผ่านได้เรื่อยๆ ด่านนี้มันเพลินๆนะครับ ด่านไม่ได้ยากอะไรมากมายผมว่า คือถ้าคุณมีโกคูสี่ แอล อาร์ เนี่ย หรือว่า แอล อาร์ โกฮังสีฟ้าอะไรเงี้ย ก็น่าจะช่วยเราแบกได้แบบเยอะแล้วนะ อืม มันแบกเราได้เยอะมากนะครับ เป็นตัวละครหลักเลย แต่ที่ว่าทีมผมโชคดีหน่อยเพราะว่ามีตัวละคร damage เยอะมากนะ ในทีมตัวนี้นะครับ และเป็นตัวโบนัสหมดเลยนะ เป็นตัวโบนัสของด่านหมดเลยนะครับ เลยแบบตีแบบแรงเน้นๆนะ ไม่เหลือเลยเลยอะ ตีทีเดียวก็หน้าสั่นนะ <laughs> ดูโกคูไคโอเคนนะ ตีแรงนะแน่นะ แรงมาก ผมชอบแม่ง ชอบแม่งมากเลย รู้สึกสะใจทุกครั้งเวลามันโจมตีนะครับ โอเค damage ทั้งหมดแปดเท่าเดิมว่ะ สองล้านหนึ่ง ขาไม่ห้าไม่ห้า อืม ล้านเก้า รู้สึกจะถึกขึ้นหรือเปล่า น่าจะถึกขึ้น ไป โกฮัง แอล อาร์ เฮ้ย ไม่ใช่ แอล อาร์ โกฮัง อี ซี เอ นะครับ เรียบร้อย หนึ่งล้านสี่แสน จัดไป ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านของ โอเมก้าเชลอน สีแดงตัวเก่านะครับ ก็เดี๋ยวความสามารถหรือว่าการทดลองการรีวิวเนี่ย ผมจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นคลิปลง เอส บี อาร์ แล้วกันนะ เป็นการลง เอส บี อาร์ ด่านของตัวร้ายสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็คือคลิปรีวิวตัวละครนี้แหละนะ ไอโอเมก้าเชลอนเนี่ย ผมก็ปลดมาแค่ทางเดียวนะ ไม่ได้ปลดตัวทางมามากมายอะไรมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ปลดทางอ่ะ เออ ปลดมาทางเดียวก็ยังโอเค ยังมีโอกาสตีเบิ้ลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปที่ผมได้ตัวมาเพิ่ม สองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ